สวัสดีครับ ผมเอกนะครับ จากเว็บไซต์ ekstepsa.com เว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับงานออนไลน์ รายได้เสริมสำหรับคนหางานทำที่บ้านทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตได้ 100% นะครับ เว็บไซต์เนี่ยคุณศึกษาได้เต็มที่เลยนะครับ ดูอ่านรายละเอียดทุกซอกทุกมุมได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประสบการณ์ของผมในการลองผิดลองถูกทำงานออนไลน์มากว่า 8 ปีแล้วนะครับ เป็น 8 ปีที่ผมไม่ได้ทำงานประจำเลยนะครับ ไม่มีรายได้แบบเงินเดือนนะครับ ไม่ได้เป็นลูกจ้าง ไม่มีเจ้านาย ไม่มีลูกน้องนะครับ ก็ผมทำธุรกิจออนไลน์ทำงานออนไลน์มา 8 ปีแล้ว แล้วก็สร้างรายได้มาเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ผมจะมีคำแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นอยากจะทำงานออนไลน์ว่างานตัวไหนง่ายที่สุด งานตัวไหนทำแล้วประสบความสำเร็จได้ไวนะครับ ก็เดี๋ยวติดต่อผมได้ทาง Facebook แล้วก็ LINE เดี๋ยวผมจะให้ช่องทางการติดต่อไว้นะครับ ก็มาเริ่มที่ Facebook นะครับสำหรับ Facebook ผมเนี่ยคุณเข้าไปที่นี่นะครับ เข้าไปที่ Facebook แล้วก็ search ชื่อนะครับว่าเอกชัยท้ายเมืองเป็นภาษาอังกฤษนะครับ EKKACHAI TAIMUANG นะครับ ก็จะเจอFacebook นี้นะครับ แล้วก็กด ติดตามได้เลยนะครับ กดติดตาม แล้วก็คุณสามารถมาคอมเมนต์ถามผมได้ตลอดนะครับ ที่หน้าไทม์ไลน์หรือว่าจะส่งข้อความก็ได้ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือ LINE เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ สำหรับ LINE นะครับ ให้คุณ ตรงนี้ ให้คุณเข้าไปเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็ พิมพ์ตรงนี้นะครับ พิมพ์ search หาจาก ID นะครับ พิมพ์เครื่องหมาย at นะครับ แล้วก็เอกสเต็ปซ่า E K เอกนะครับ แล้วก็ STEP step แล้วก็ซ่า ZA นะครับ at เอกสเต็ปซ่าเอกสเต็ปซ่าเนี่ยก็สะกดเหมือนกับชื่อเว็บไซต์เลยนะครับ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ แล้วผมมีข้อมูลดีๆนะครับ ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ อาจจะทำให้คุณ ได้อิสรภาพนะครับ ทางเวลาโดยเฉพาะ คุณสามารถใช้เวลาที่ปกติเล่น Facebook เล่น LINE อยู่แล้วนะครับ แต่ไม่เคยได้เงินเนี่ย เอามาทำเงินกัน ได้ยินเสียง LINE ไหมครับ มีคนติดต่อผมมาตลอดทุกวัน ทั้งวันนะครับ ก็ผมต้องทำวิดีโอต้องทำสื่อต่างๆ เพื่ออธิบายคนให้เขาเข้าใจแล้วก็ สามารถสร้างรายได้จากที่บ้านได้ง่ายขึ้น โดยที่ ผมจะทำวิดีโอสอนงานแบบนี้นะครับ เรื่อยๆนะครับ แล้วก็คุณสามารถเรียนรู้จากที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ทุกที่ตลอดเวลานะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ